Honda Civic e:HEV เนี่ยมาพร้อมกับข้อเสนอนะครับ ดอกเบี้ย 0%แล้วก็ตัวของ Honda Exclusive Care 5 ปี ซึ่งวันนี้เดี๋ยวขอพูดถึงตัว Honda Exclusive Care 5 ปีหน่อยนะครับว่าในตัวแพ็กเกจนี้เราได้อะไรมาบ้างนะครับ ถ้าเราเลือกในตัวของ Honda Exclusive Care 5 ปีมาเนี่ยแน่นอนว่าเราจะได้ในตัวของฟรีประกันภัยเนี่ย1ปี แล้วก็การรับประกันเนี่ยแบตเตอรี่ไฮบริดนานถึง 10 ปี ไม่จำกัดระยะทาง และอย่างหนึ่งที่ดีมากๆเลยคือเราจะได้เรื่องของการฟรีเช็คระยะนะฮะทั้งค่าแรงค่าอะไหล่ครอบคลุมเนี่ย5ปีหรือ 100,000 กิโล และอีกอย่างหนึ่งคือตัวของ Honda Ultimate Care ที่จากเดิมเนี่ยเราจะได้ Honda Ultimate Care 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเขาขยับเพิ่มอีก 2 ปีเท่ากับว่าเราจะได้ Honda Ultimate Care ทั้งหมดเนี่ย5ปีหรือว่า 140,000 กิโล ตรงนี้รู้สึกว่าเป็นจุดที่ทำให้การตัดสินใจเนี่ยมันง่ายขึ้น มันเพิ่มความคุ้มค่าเนี่ยได้มากขึ้นในการซื้อรถนะครับ ตรงนี้ทำให้เราเนี่ย save cost ลงไปได้มากขึ้น ซึ่งในตัว Honda Civic เนี่ยมันจะมีข้อเสนอเนี่ยให้เลือกนะถ้าเป็น e:HEV ด้านหน้าเราเนี่ยก็มาพร้อมกับดอกเบี้ยเนี่ย0%แล้วก็ได้ตัวของ Honda Exclusive Care 5 ปีอย่างที่บอกไป แต่ว่าถ้าเป็นตัวเครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบอันนั้นจะมีตัวเลือกเนี่ยเยอะกว่านะฮะ จะมีเลือกรับส่วนลดสูงสุดเนี่ยถึง 85,000 บาทนะฮะ แล้วก็มีฟรีประกันภัย 1 ปี บวกกับ Honda Ultimate Care หรือว่าจะเลือกเป็นแพ็กเกจเดียวกันกับตัว e:HEV ก็ได้ แล้วก็อย่างสุดท้ายคือเป็นตัวของ Double Smile Plus นะฮะนั่นก็จะเป็นในเรื่องของการผ่อนค่างวดที่น้อย การดาวน์ที่ต่ำนะ ซึ่งรายละเอียดต่างๆ สามารถลองเช็คดูกันได้นะ แต่ผมมองว่าข้อเสนอตรงนี้สำหรับใครที่สนใจ Honda Civic อยู่ น่าจะช่วยตัดสินใจเนี่ยได้ดีมากขึ้นนะ เพราะว่าในแพ็กเกจตรงนี้เนี่ยก็สามารถเพิ่มความคุ้มค่ามาได้เยอะพอสมควรเลย